สวัสดีครับ มาพ้อกันรอบดึกนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ อันก็สิเว้าเรื่องท้าวแขกเต้าพาผู้สาวไปเบิ่งหนังให้ฟังเนาะครับเนาะ ท้าวแขกเต้าเพิ่นไปจีบสาวเพิ่นเข้าทางผู้เฒ่า เวลาไปหาผู้เฒ่าแต่ละเทื่อก็ได้ อั่น ส้มปลาบากะเทีย ส้มปลาตะเพียนไปฝาก มันแซ่บผู้เฒ่าก็มักติล่ะ ไปบ้านใดก็ได้ไปฝากไปต้อนผู้เฒ่าก็เริ่มใจอ่อนก็มัก แต่ผู้สาวก็บ่ทันได้ปานใดดอก ผู้สาวก็บ่ทันได้มักเพิ่นปานใดดอกท้าวแขกเต้านั่น แต่ว่าก็ผู้ อ่า ขินผู้ ผู้เฒ่าบ่ได้เนาะ <coughs> มื้อหนึ่งผู้สาวเพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งหนัง เพิ่นก็เลยชวนท้าวแขกเต้าไปเบิ่งเป็นหมู่ ท้าวแขกเต้าเพิ่นบ่เคยไปจักเทื่อติล่ะ บ่เคยเข้าในเมืองเนาะ โดนโดนสิเข้าในเมืองเทื่อก็บ่เคยไปเบิ่งหนังอยู่โรงหนังจักเทื่อ ผู้สาวชวนก็ต้องไปเนาะ บ่มีเงินบัดตาทีนี้ก็เลย โอ้ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนาะเพิ่นว่า เพิ่นก็นัดผู้สาวไว้ เพิ่นไปดำนาจ้าง <laughs> ไปดำนาจ้างก่อนอาทิตย์หนึ่งได้เงินมาก็เลยสิพาผู้สาวไปเบิ่งหนังบัดตาทีนี้ก็พากันเข้าไปในเมือง ด้วยความที่ท้าวแขกเต้าเพิ่นบ่เคยเข้าโรงหนังเนาะ เวลาเข้าโรงหนังนั่นเวลาเรานั่งปุ๊บเบาะมันก็สิ เวลาเราลุกปุ๊บเบาะมันก็สิเด้งขึ้นแม่นบ่ล่ะ มัน มันสิมีสปริงเด้งขึ้น เวลาเราสินั่งเราจั่งเอามือกดลงเราจั่งนั่งเนาะ ท้าวแขกเต้าเลาบ่เป็นจั่งซั้นแหล้ว เลาไปฮอด อั่น เบาะมันตั้งสูงอยู่เลาก็นั่งเทิงเบาะตั้งสูงสูงเลย นั่งแบบอยู่สูงอยู่ผู้เดียวนะ สูงเป็นตะ อั่น ตะหง่านอยู่ผู้เดียวเลย <laughs> บังหมู่อยู่ข้างหลังหมดเลยนะ เพิ่นจองตั๋ว อั่น หน้าเวทีเนาะ <laughs> จองตั๋วหน้า หน้าโรง บ่คือเพิ่นก็คิดว่ามันหนังกลางแปลง เพิ่นก็เคยนั่งแต่อยู่ข้างหน้าหนังกลางแปลง อันนี้นั่งอยู่ในโรงเพิ่นก็จองหน้าตั๋ว อั่น ข้างหน้าคือกัน นั่งบังหมู่อยู่ข้างหน้าผู้สาวอายคนหลายผู้สาวลุกหนีย่างเลย <laughs> ท้าวแขกเต้าก็จั่งได้ย่างนำก้นผู้สาวไป โอ้ย ยังว่าวีรกรรมเพิ่นมีแต่แนวเป็นตาหัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็จบละ <laughs> วีรกรรมท้าวแขกเต้าอยู่โรงหนัง ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมมาเว้าให้ฟังใหม่เนาะ เดี๋ยวฝากกดไลก์กดติดตามกดแชร์นำแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่ ขอบคุณหลายหลายครับ สวัสดีครับ